สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระรูปหล่อนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผม มีชื่อรุ่นนะครับ ว่า รุ่นรอสอสองร้อยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นรอสอสองร้อยพิมพ์ใหญ่นะครับ พระเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ คือพิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ผมนำมาให้ดูอันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่มีพิมพ์เล็กด้วยนะครับผม รอสอสองร้อยนะครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดสามเนื้อนะครับมีเนื้อนวะมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ เนื้อนวะแบบนี้นะครับรอสอสองร้อยพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะแบบนี้ สร้างทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องค์นะครับเท่าจำนวนปีพศ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องแนะนำให้ครบถ้วนนะครับคือให้ดูกล่องด้วยนะครับว่า กล่องเดิมๆของรุ่นนี้เนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรนะครับยี่ห้อวิสันพลาสติกนะครับ ที่กล่องนะครับหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับรอสอสองร้อย ปลุกเสกนะครับเลิกเสาห้า นะครับเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆนะครับผม วันที่แปดเมษายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ พระรุ่นนี้นะครับมีในสารระบบของวัดช้างให้อย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับมีในสารระบบชัดเจนนะครับเป็นพระที่ค่อนข้าง มีออกมาให้เช่าน้อยด้วยนะครับ ก็เป็นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษของทางวัด แล้วก็ที่จะเขาเรียกว่ามีมูลค่าราคาค่อนข้างที่จะ เอ่อแพงนะครับผม สำหรับรุ่นรศสองร้อย พิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาเล่นหากันนะครับ นิยมนะครับผม ก็สร้างขึ้นในวาระที่นะครับ เอ่อกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบสองร้อยปีนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก เกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ หลวงปู่หมุนวัดเขาแดงตะวันตกนะครับประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดด้วยนะครับพระรุ่นนี้จึงเป็นพระที่พิธีดีมากๆนะครับ พิมพ์ใหญ่จะมีการตอกหมายเลขประจำองค์นะครับองค์นี้เนี่ยผมได้มาผม แฮปปี้เลยนะครับเพราะว่าเลขสวยนะครับองค์นี้หมายเลขประจำองค์ เก้าเก้าเจ็ดนะครับ กล่องเดิมของเขาเลยนะครับองค์นี้เช่ามาจาก พระนครศรีอยุธยานะครับเนื้อนวะรุ่นนี้เนี่ยผิวแบบนี้คือสวยมากนะครับ นี่ผิวแบบนี้จะเป็นผิวดีที่สุดนะครับ เนื้อเขาจะออกแดงๆหน่อยนะครับ กำมะหยี่สีเหลืองนะครับเนื้อเงินผมก็มีลงในช่องนะครับเอ่อเฮียเทิดศักดิ์ปิดไปแล้วนะครับเฮียเทิดศักดิ์นี่ก็จะเช่าพระผมเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับรอสอสองร้อยเนี่ยเฮียมีนะครับเนื้อเงินนะครับเช่าจากผมไปเนื้อนวะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนื้อทองทิพย์นะครับเฮียมีหมด ก็ถือว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของผมอีกหนึ่งท่านนะครับ สำหรับเฮียเทิดศักดิ์นี่ก็เทียบให้ดูนะครับกับพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กก็น่าเก็บนะครับ พิมพ์เล็กผมก็ได้ลงองค์เลี่ยมเงินไปล่าสุดด้วยนะครับอันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับเช่ามาจากยุทธยานะครับผม กล่องขาไม่หักนะครับ สภาพดี เป็นพระที่พิธีดีมากๆนะครับเทียบขนาดพระกันสักนิดนึงนะครับรอสอสองร้อยองค์นี้นะครับ ก็มีขนาดใหญ่กำลังแขวนนะครับ ถ้าเทียบกับบัวรอบปีสี่หนึ่งอาจารย์นองก็จะ เหมือนจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ เทียบกับบัวรอบปีสี่หนึ่ง ของอาจารย์นองนะครับ อืมเทียบกับบัวรอบปีสี่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นแชมป์ๆนะครับที่ผมได้มาใหม่ เอ่อบัวรอบองค์นี้ของอาจารย์นองเนี่ยผมเปิดไว้สี่หมื่นนะครับพระแบบ สวยมากนะครับแก่ทองคำ องค์นี้นะครับ เข้าไปดูคลิปได้นะครับ สวยจริง นะครับผม นี่บัวรอบอาจารย์นองปีสี่หนึ่ง สี่หมื่นนะครับองค์นี้ แต่มาดูองค์นี้กันก่อนต่อนะครับรอสอสองร้อยพิมพ์ใหญ่ สร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องค์เท่าจำนวนปีพศนะครับ พิธีใหญ่ แล้วก็เป็นพระที่รูปทรงเนี่ย นะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะครับ องค์นี้เนื้อสวยมาก มีการตอกหมายเลขนะครับเป็นพระอุดกิ่งนะครับด้านในนี้เป็นกิ่งนะครับแล้วก็มีนี่เป็นรูปใบโพนะครับอุดประกบไว้ นะครับ มีการตอกหมายเลขประจำองค์นะครับองค์นี้เลขสวยมากๆเก้าเก้าเจ็ดนะครับ มีโค้ดตรงนี้ แล้วก็มีโค้ดช้างตรงนี้นะครับ พระเนื้อสวยแดงนะครับองค์นี้ได้หมายเลขนะครับ เป็นเก้าเก้าเก้านี่ทำยังไงกันครับเนี่ยนะครับ คงจะสุดยอดเลยนะครับ เก้าเก้าเจ็ดเลขสวยนะครับ มาดูนะครับพระหล่อ เป็นหลวงพ่อทวดนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับด้านหน้ามีคำว่านะครับหลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ด้านหลัง เป็นรูปใบโพนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีคำว่ารศสองร้อยนะครับ สังคติด้านหลังเต็มประคตเต็ม ริ้วจีวรเต็มนะครับ ด้านหน้า เป็นหลวงพ่อทวดนั่งสมาธินะครับ ริ้วจีวรประคตเต็มนะครับสังคติเต็ม ด้านข้างหล่อใบหูติดชัด ทุกอย่างนะครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับด้านบน นี่คือพระที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสวยนะครับ เนื้อนวะโลหะก็เป็น โลหะเก้าชนิดนะครับหล่อหลอมรวมกัน พระสวยๆก็หาเจอน้อยนะครับรุ่นนี้ อันนี้สวยเข้าตาผมเลยอ่ะนะครับเอามาลงในช่อง ดูเนื้อจำเนื้อให้ดีนะครับเนื้อนี้เป็นเอกลักษณ์มาก นวะองค์นี้ผิวแดงเลยนะครับ ไม่ผ่านมือ นะครับ ไม่ถูกจับมานั่นเองนะครับพระนอนกล่อง สังคติริ้วจีวรนะครับสังคติแน่นๆ ประคตเต็มๆนะครับมือประสานสวย ผิวสวยนะครับนิ้วเท้าชัด ที่ส่องเนี่ยอยากให้จำเนื้อนะครับ มีปลอมด้วยนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับรุ่นนี้แต่ว่าเนื้อไม่ได้นะครับ ตาติดชัดเส้นหน้าผากชัดนะครับ ใบหู ปากนะครับ โฟกัสค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับแต่ก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ สวยนะครับ <coughs> คราวนี้มาดูด้านล่าง โค้ดนะครับ หมายเลขเก้าเก้าเจ็ด โค้ดใบโพนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีโค้ด นี่ก็เป็นโค้ดช้างนะครับเป็นพระหล่อนะครับเราจะเห็นรอย แต่ง ด้านใต้ฐานนะครับ ส้มเป็ดเลยนะครับเป็นไงครับโค้ดใบโพ โค้ดใบโพอุดใบโพนะครับเป็นกิ่งข้างใน มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ องค์นี้หมายเลขเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ได้เลขสวยด้วยนะครับ ก็นะครับสำหรับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจรูปหล่อรศสองร้อยพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเลขนะครับผมเก้าเก้าเจ็ด สองหมื่นห้าพัน บาทหนึ่งใน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องค์นะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นะครับ รับประกันแท้นะครับผมให้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่เอ่อสำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้ แจ้งเตือนนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้อง ขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ